เดี๋ยวก่อนเริ่มกิจกรรมเรามาทบทวนเพลงฤดูหนาวกันก่อน วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้เรียนหน่วยฤดูหนาว สัปดาห์หน้าเราจะเรียนรู้หน่วยวันปีใหม่ แต่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันคริสต์มาสกันแล้วนะคะ เด็กๆคะเหมือนที่ครูจุ๋มบอกเมื่อกี้ด้วยนะคะว่าให้เด็กๆพรุ่งนี้ไปเที่ยวได้แต่ว่าต้องใส่แมสหรือถ้าไม่จำเป็น
ก็คือตอนนี้พี่เขาแจ้งหนูมา
คุณครูคะ
อยู่ที่บ้านได้ค่ะ
แค่ว่า
ว่าไงคะน้องเกล
พี่ไม่ บอกได้ว่าปรินเตอร์
แล้วจะคะจะไปโรงเรียนวันไหนเหรอคะ
ก็
ยังไม่ทราบเดี๋ยวรอฟังอีกทีหลังปีใหม่นะคะ
ถ้าเบอร์อาจต้อง อาจ
โอเคค่ะ
ก็
ตอนนี้โอไมครอนมาแล้ว โอไมครอนตัวร้ายมาอีกแล้ว จะชอบมาช่วงปีใหม่ทุกครั้งเลย ปีที่แล้วปีใหม่ ก็เป็นแบบนี้ คุณครูจัดห้องเตรียมต้นคริสต์มาสไว้สวยเลย แต่สุดท้ายพี่ๆก็ต้องอยู่ที่บ้าน ไม่ได้มาเหมือนกันนะคะ ช่วงฤดูหนาวเนี่ย ช่วงเนี้ย ไวรัสต่างๆ เจ้าโควิดนี่แหละ ชอบมาก เพราะว่าอากาศไม่ร้อน ถ้าอากาศร้อนเนี่ยจะฆ่าโควิดได้ แต่ทีนี้อากาศหนาวเย็นโควิดอยู่ได้นานเลย ยิ่งเวลาเราจับประตูตรงลิฟต์หรือตรงเก้าอี้ตรงของต่างๆ เจ้าโควิดมันอยู่ได้นานขึ้น เพราะว่าอากาศเย็น มันชอบมาก มันแช่แข็งตัวเองได้ ฉันไม่ยอมตายเลยนะ มันก็จะเกาะอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นช่วงนี้เด็กๆควรระวังนะคะ ถ้าไม่จำเป็นไม่ออกไปไหน หรือถ้าจำเป็นใส่แมส ล้างมือบ่อยๆ ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ ไม่จับสิ่งของที่ไม่จำเป็นนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะมาเริ่มกิจกรรมเรามาร้องเพลงกันนะ หนาวหนาว หนาว พอถึงหน้าหนาวแม่มันหนาวจนสั่น หนาวนู่นหนาวนี่หนาวนั่น มันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำอย่างไร เอาอย่างนี้ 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 พอหนาวอีกทีต้องแข็งแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย แล้วทำวันไปก็จะหายหนาวเอ่ย
อย่างนั้นได้
เมื่อวานมีอีกเพลงหนึ่งเพลงอะไรนะครูปอน หนาวจริง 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 หนาวจริงพิงไฟก็อุ่น ออกกำลังวิ่งกันชุลมุน ออกกำลังวิ่งกันชุลมุน
หยุดวิ่งก็อุ่นหายหนาวแล้วเอ่ย
เอ ยมีอีกเพลงหนึ่งด้วยนะอีกรอบนึงหนาวจริงมีครูปอนมีท่าไหมเมื่อวานครูมองไม่เห็นท่าครูปอนทำท่าให้ครูหน่อย
มีค่ะมีค่ะ
หนาวจริงหนาวจริงหนาวจริง
จริง
หนาวจริงพิงไฟก็อุ่น
จึงผิงไฟ ก็อุ่น
ออกกำลังวิ่งกันชุลมุน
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 กันชุลมุนหยุดวิ่งก็อุ่นหายหนาวแล้วเอ่ย
วิ่ง อุ่น เอ่ย ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะโอเคเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆบอกประสบการณ์เกี่ยวกับรถนะคะ บอกประสบการณ์เกี่ยวกับรถครูปอมีจอต้องแชร์อะไรไหมคะ
ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณครูปอนขอแชร์หน้าจอแป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะโอ้คุณครูบีชอบคำถามที่เด็กๆถามครูบีมากเด็กๆหลายคนถามเกี่ยวกับ เส้นทางของรถไฟฟ้าว่าไปทางไหนบ้างอ๋อคุณครูบีก็เพิ่มความรู้ให้ครูบีต้องไปหาข้อมูลครูบีได้ไปเปิดหาแล้วตอนนี้นะคะรถไฟฟ้าเรามีหลายสายมากเลยสามารถเชื่อมต่อกันทั้งใต้ดินแล้วก็ บนดินนะคะแล้วบางสถานีสวยงามมากเด็กๆเป็นสถานีใต้ดินที่สวยมากเด็กๆควรไปลองนะคะอันนี้คือข้อมูลเยอะมากมายที่คุณครูบีได้ไปหาข้อมูลมาบางส่วนแล้วนะคะเด็กๆคะและที่เด็กๆถามว่า F1 Formula 1 ทำไมถึงวิ่งเร็วกว่ารถของเราที่เราขับไปทำงานที่เราขับไปโรงเรียน ไปหาข้อมูลมาแล้วมันน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะเด็กๆคะ แล้วทำไมรถถึงวิ่งได้ น้ำมันมันไป ช่วยตรงไหนทำให้รถวิ่งได้อันนี้ครูบีก็ได้ไปหาข้อมูลมาแล้วมันน่าสนใจมากเดี๋ยวครูบีจะ ทำเป็นภาพนะคะให้เด็กๆเห็นชัดแล้วก็เอามาอธิบายให้เด็กๆฟังได้เข้าใจง่ายๆเอาล่ะนี่คือสิ่งที่เด็กๆบอกครูเด็กๆเห็นไหมคะ เส้นสีเขียวนี้คือสิ่งที่เด็กๆรู้หมดแล้วว่ารถแต่ละชนิดบนโลกของเราเนี่ยมีเท่านี้นะถึงที่เด็กๆรู้แล้วนอกจากนี้มีรถอะไรอีก หรือเปล่าเดี๋ยวครูบีกับครูปอนจะมาเพิ่มเป็นเส้นสีน้ำเงินให้ นะคะอาจจะมีรถเยอะมากกว่านี้ที่เด็กๆไม่ได้บอกมาครูบีก็จะทำเป็นสีน้ำเงินให้เด็กๆเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะส่วนสีแดงนี่คือคำถามทั้งหมดเลยที่เด็กๆได้ถามมาครูบีก็จะไปออกแบบเป็นเนื้อหา ว่าทำไมรถถึงไม่ติดทำไมรถถึงสตาร์ทไม่ติดมีสาเหตุอะไรบ้างนะคะทำไมรถถึงวิ่งได้นี่ไงทำไมรถถึงวิ่งได้มันเกิดจากอะไร มีคนไปหมุนมันหรือเปล่าหรือว่าพวงมาลัยทำให้มันหมุนได้หรือเปล่าทำให้ล้อรถวิ่งหรือเปล่าแล้วอะไรที่ทำให้ล้อรถวิ่งได้เวลาเราเติมน้ำมันเข้าไปแล้วน้ำมันไปช่วยตรงไหนที่ทำให้ล้อรถวิ่งอันนี้เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันจากคำถามทั้งหมดที่เด็กๆถามมาทุกคำถามเลยนะคะน่าสนุกมากค่ะแต่วันนี้นะคะตรงนี้เราพักไว้ก่อนครูบีจะมาถามประสบการณ์เดิมของเด็กๆตรงนี้ก็สำคัญนะคะครูบีจะได้รู้ว่าเด็กๆมีประสบการณ์มากน้อยเพียงใดเกี่ยวกับรถนะคะคนแรกเลยใครดีคะ แชปเปอร์นะครูขอเรียงไปเลยแล้วกันแชปเปอร์บอกครูเลยค่ะ
บอกเลย
แชปชอบร
อะไร
ถไถครับแชป ปู่เคยพอแชปขึ้นรถไถแล้วมันดีมันแรงมากเลยแชปไม่เคยขึ้นแต่แชป้ไม่กล้าขึ้นอ่ะ
โอ ยอดเยี่ยมอันนี้คือประสบการณ์จริงๆของแชปเปอร์นะแชปเปอร์เล่าได้ดีมากแชปเปอร์บอกว่า
ใช่ ปู่เขาขับรถไถ
คุณปู่เคย
ไม่ทุกวันนี้คุณปู่เขาขับรถไถแล้วก็ เชปเปอร์ก็ไปขับรถไถกับปู่ด้วย
ปู่ครับ
อ๋อขึ้นไปนั่งด้วยใช่ไหมครับ
เรื่องจริงเป็นคนขับเลยใช่ไหมหมุนพวงมาลัยเลยไหม
ใช่ จริงอ่ะ
เออ
แล้วเขา
โอ้โฮ
ปิดเลยใช่ไหมก็ตกใจนึกว่าแมว
อืม
ก็เสีย
<chuckles>
ไปนู่น
งแมวเสียงปู่บี
โอเค เก่งมากครับแชปขอบคุณครับลูกขอบคุณครับด้วย
ปูเปิดแกนั่นเอง
โอเคขอบคุณครับ ชอบรถไถเพราะคุณปู่ พาแชปขึ้นไปขับรถไถด้วยนะ ไม่ใช่ให้แชปขับเองนะมีคุณปู่นั่งอยู่ด้วยนะคะเพราะว่าแชปยังเป็นเด็กอยู่
แล้วเขาก็ขับแล้วเขาก็บิดเกียร์นี้เขาก็ขับ
เออ
อ๋อ
ไปไหน
คุณปู่นั่งอยู่ด้วยเนาะเพื่อความปลอดภัยนะคะเพราะแชปยังเด็กอยู่ใช่ไหมโอเคยอดเยี่ยม
ใช่
พวงมาลัย
ครับคนต่อไปนะ
หมุนพวงมาลัยไหม
ได้
อ๋อได้หมุนพวงมาลัยด้วยนะคะ
อ้าวขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับแล้วปู่จับมือชับสอนอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ้ออันนี้คือประสบการณ์จริงๆอะถูกต้องนี่คือประสบการณ์ไม่ใช่เรื่องที่เราอยากทำนะแต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเรานะอะต่อไปภาคินครับ
ชินชอบรถดับเพลิง
ทำไมชอบรถ
เด็กๆคะเด็กๆไม่ต้องบอกนะว่าชอบอะไร
เพราะว่า
ไม่ต้องบอกว่าชอบแต่
แต่ เอาที่เราเคยเห็น
ที่คินเค
ใช่
ยขึ้นนะลูกที่แบบว่าอ่ะแล้วเวลาตอนคินไปทำงานกับแม่ตอนขากลับคินขึ้นรถอะไรกลับบ้านลูก
ขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็ขึ้นรถเมล์แล้วก็ขึ้นวิน
อ่า
แล้วพอตอนเช้าขึ้นวินแล้วก็ไปต่อรถเมล์แล้วก็ไปต่อวินถึงแบงค์แล้วก็ต่อรถเมล์ครั้งก็ถึงแบงค์
ครับ
โอเค
ครูบอลพิมพ์ไม่ทันเลยนะคะ
ภาคินขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นรถเมล์ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์
พอตอนเช้าพอตอนเช้าอะไรนะครับลูก
ตอนเช้าไปยังไงครับ
บอกไปแล้วครูปอนไม่ได้ยิน
พิมพ์ไม่ทัน
ครูบอลพิมพ์ไม่ทันครับลูกอ่ะตอนเช้าขึ้นวินแล้วขึ้นอะไรต่อนะลูก
ครูบอลไม่ทันตอนเช้ากินแล้วไปขึ้นอะไร ตอนเช้าอ่ะ
ขึ้นรถเมล์
ขึ้นรถเมล์แล้วไปทำอะไรต่อ
แล้วก็ ขึ้นวินแล้วก็ขึ้นรถเมล์แล้วก็ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์แล้วพอตอนเย็นก็ ขึ้นรถไฟฟ้าแล้วพอต่อรถไฟฟ้าแล้วก็ต่อรถเมล์แล้วก็ต่อวิน
<laughs> ครูบอลจะงง
โอเค
โอเค ใช่ไหมคะ ข้อมูลประมาณนี้
ใช่ครับ
โอเค
ค่ะ <chuckles> ขอบคุณครับก่อน ครับ
โอ้โฮ หลายรถเลยนะคะ ต่อไปน้องเกลค่ะ มีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับรถบ้างคะ
หนูชอบรถกอซิลล่าค่ะ
เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ต้องบอกว่าชอบอะไร แต่บอกว่าหนูเคยอะไรคะเกี่ยวกับรถ รถอะไรรถหลายชนิดเลยค่ะ
หนูยังโทรกลับค่ะพี่พอดีติดงานอยู่อะค่ะ น้องเกลเคยไปนั่งรถอะไรกับตาคะ
นั่งรถตุ๊กๆค่ะ
อา
แล้วไปทำอะไรบนรถตุ๊กๆไปไหนคะ
ไปส่งผู้โดยสารกับตาค่ะ
อ๋อ โอเค เคยนั่งรถตุ๊ก ๆ ไปส่งผู้โดยสารกับคุณตา
นั่งตรงไหนคะนั่งข้างหลังคนขับหรือนั่งตรงไหน
โอเค
นั่งข้างหลัง นั่งข้างหลังกับคุณ
อ๋อ
นั่งข้างหลังกับผู้โดยสารมั้ง
<chuckles> โอเค ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เก่งมากค่ะเกล ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะ น้องตะวันครับ ตะวันเคยอะไรบ้างเกี่ยวกับรถครับ ตะวันเปิดไมค์บอกครูนะครับ ตะวันพร้อมไหมลูก เปิดไมค์บอกครูครับ
คุณครูก่อน
รถแมคโครค่ะ
ไม่ใช่รถที่ชอบค่ะ
รถที่ชอบค่ะ
ไม่ใช่รถที่หนูเคยไป หนูเคยนั่งรถไปไหน
จะไป ที่ เทเลค่ะ
ไปที่ทะเล แล้วทะเลมีอะไรบ้างไปกี่จังหวัด รอบนั้นไปกี่จังหวัด
แล้วม
มีอะไรคะ บอีกคุณ
ปู ด้วย
เห็นปูแล้ว แล้วเล่นทะเลกี่วัน บอกคุณครูก่อน เล่นน้ำทะเลไปกี่วัน อ้าว ไม่ตอบแล้ว
โอเค
ตอบที่
อ่ะตอบที่
รถ
อ่ะให้คุณครูถามให้คุณครูถามอ่ะคุณครูจะ
ครับ
ไปเล่นน้ำมา
ถามคำถาม
ไปเล่นน้ำ แล้วรถที่หนูนั่งไปเป็นรถอะไรลูก
รถอะไรครับ รถที่หนูนั่งไปอ่ะ
ค่ะ
รถใคร ใครขับรถให้หนู
ลุงป้าม
ลุงตั้มแล้วรถอะไร รถบอกคุณครูรถอะไร ลุงตั้มเป็นคนขับ
โอเค
รถอะไรครับ
รถลุงป้าม
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับต่อ
ครับขอบคุณครับ ค่ะ ต่อไปน้องมินาค่ะ
บอกคุณครู หนูนั่งรถไปไหนคะ
ใหญ่
ไปไหนบ้าง
เขาใหญ่
บอก ไปเขาใหญ่แล้วไปไหนอีก
สมุย
ไปสมุยไปสมุยนั่งรถแล้วต้องทำไม เอารถขึ้นอะไร
เขา
ขับรถขึ้นอะไร ขึ้นอะไร ข้ามไปเกาะอ่ะ ขึ้นอะไร
เกาะสูง
ก็เอารถขึ้นเรือ ใช่ไหม
เบอรี่
เออ รถขึ้นไปอยู่บนเรือ แล้วก็ไปไหนอีก ที่เป็นภูเขา ที่เป็นภูเขา
ส มุย
ไม่ใช่ ที่ไปไหนอีกไปน่าน หนูบอกขับนั่งรถไปน่าน
นานสมุย
ถนนเป็นถนนอะไร บอกครูซิลอยฟ้า
ถนน ลอยฟ้าทะละสาม
<laughs> และถนนเลขอะไรนะ
เลข 32
ถนนเป็นเลข 3 เลยคุณครู
อื ม ถนนเป็นเลข
แล้วมินาทำไม เมารถไหม
เมา
เมารถ
รถ
เมารถใช่ไหมคะ โอ้โฮเก่งมากค่ะ
ใครขับใครขับบอกสิ
พ่อบอกนี
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
้
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณครูค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ถนนเป็นเลข 3 เลยนะ ต่อไปน้องพราวค่ะ น้องพราวเคยอะไรบ้างเกี่ยวกับรถค่ะเคยอะไร
สวัสดีค่ะ
คะ
เคยขี่รถจักรยานแล้วก็เคยขี่รถ
ซาเล้ง
โซเล้งแล้วก็เคยขี่รถมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
เคยขี่รถจักรยาน
ขี่
เคยขี่รถซาเล้ง แล้วก็เคยขี่รถมอเตอร์ไซค์
รถขี่รถซาเล้งทำอะไรช่วยพ่อนะ
ขี่รถโซเล้งช่วยฮัลโหลขนข้าว
อ๋อขี่รถซาเล้งช่วยขนข้าว
<laughs>
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนลูก
ขอบคุณค่ะ เก่งมากเลย โอเค
พูดดังๆขอบคุณค่ะด้วย
ต่อไป
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ครูปอนทันไหมเอ่ย?
ได้ค่ะครูบี
โอเคค่ะ ต่อไปน้องกวินกร น้องเดลต้าครับ
อ่ะ
พอเดลต้าอยู่ที่ทำงานเดลต้าก็
กลับบ้านยังไงลูก
กลับบ้านโดย
นั่งรถอะไรคะ
นั่งรถไฟเลยครับ
อ่า
รถไฟแบบไหนลูก
รถไฟครับรถไฟธรรมดา
รถไฟฉึกฉัก
รถไฟธรรมดาครับ
อ๋อรถไฟธรรมดา อ๋อ รถไฟฉึกฉัก รถไฟธรรมดานะ รถไฟ
ครับนั่งไปลงที่ไหนลูกเล่าสิ
เดลต้านั่งไป ลงที่การไฟฟ้าครับ
รอใครมารับครับ
รอพ่อมารับอีกทีหนึ่งครับ
ว้าว
แล้วตอนที่เดลต้านั่งเป็นยังไงลูก
ตอนที่เดลต้านั่งเดลต้าก็ตกใจเสียงปูนปูน
เออ
แล้วก็
อืม
เออตกใจทำไงนะตกใจสะดุ้งตื่นทำไงนะ
สะดุ้งตื่นเดลต้าก็ทำแบบนี้
สะดุ้ง แล้วยังไงลูกอ่ะไม่เล่นแล้วยังไงครับ
เดลต้าก็
แม่ก็เลย
แม่ก็หัวเราะเดลต้าไม่ใช่เป็นเสียงรถไฟเฉยๆไม่
อ๋อแม่บอกใช่ไหมว่ามันเป็นเสียงรถไฟใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วยังไงลูก
แล้ว ต้าก็
หัวเราะไหม
หัวเราะ
อ่า ครับต้าตื่นเต้นไหม
บนรถไฟเป็นยังไงลูกบนรถไฟมัน
แล้วต้า
บน
เป็นยังไง
ก็
รถไฟเป็นยังไงลูก
เป็นรถไฟวันเดลต้านั่งอยู่บนรถไฟเดลต้าก็ตื่นเต้นด้วย
ครับมีคนเยอะไหมบนรถไฟ
มีคนเยอะครับ
ครับ
แล้วลมเข้าไหมมีลมหนูเห็นอะไรข้างทางไหมคะ
เห็นไหมลูกหนูมองเห็นอะไรไหมครับ
มอง เห็นคนมองเห็นที่นั่ง
ครับ
อืม
มองออกมาได้เห็นบ้านเรือนใช่ไหม
โอเค โอเค
ใช่
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวนะเดลต้าขึ้นที่สถานีไหนลูก
สถานีไหนลูก
สถานี
สามอะไร สามเสนครับ
สามเสนครับ
โอเคค่ะ
ครับไปลงบางเขนครับ
ไปโรงพยาบาลแขนครับ
อ๋อแล้วถึงการไฟฟ้าเลยไหมคะ
ครับ
ถึงเลยครับ
ครับมันจะเป็นแยกตรงนั้นนะคะให้คุณพ่อเขาวนรถมารับอะค่ะ
โอเค อ๋อโอเคครับเก่งมากเลยครับขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
<chuckles> ต่อไปน้องใบพลูค่ะ หนูเคย
เข้าห้องน้ำก็คือข้ามไปก่อน
อ๋อโอเคเดี๋ยวขอข้ามไปก่อนนะ
ค่ะ
น้องสปูนครับเคยอะไรเกี่ยวกับรถบ้างลูก
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ วันนี้หนูจะไปไหนบอกคุณครู ไปไหนครับ
เห็นรถอะไร
ไปปั่นอะไรนะหนูเคยเห็นรถอะไรบ้างเล่าให้คุณครูฟังก่อนเร็วเมื่อกี้หนูยังพูดเลย
รถอะไร
รถอะไรครับหน้าบ้านหน้าบ้าน
ตะเพอครับ
รถอะไรนะพูดชัด
ตะเพอครับ
อ๋อรถดับเพลิงแล้ว
เพลิง
แล้วหนูเห็นเขาทำไมนะเขาฉีดน้ำทำไมนะ
ดับเพลิง
ฉีดแล้วครับ
ฉีดน้ำใส่อะไรนะไฟอะไรไฟเขาไหม้
ไฟไหม้
อ๋อไฟไหม้
อ่า
อืมที่ไหนลูก
ให้ไหม ที่ไหนริมที่เรา
ริมน้ำครับ
ริมถนน
ริมทางคร
ริมั
บ
อืม
ทองไม่มีสัตว์ประหลาดทำด้วยครับ
โอ้สัตว์ประหลาดไม่ได้ทำนะ
สัตว์ประหลาดพ่นไฟเหรอลูก
<chuckles>
แล้วก็เลยไฟก็เลยไหม้บ้านรถดับเพลิงต้องมาดับใช่ไหม
แล้ววันนี้หนูจะไปไหนบอกคุณครูบีเร็ววันนี้หนูจะไปปั่นจากไปปั่นอะไรนะรถอะไรนะครับอะไรพูดดีๆ
ไปขี่รถเลย
พูดดีๆครับตั้งใจเลยคนดีของแม่
ไปปั่นที่ไหนลูก
ไป ปั่นไหนเร็วบอกคุณครูก่อนเร็วเดี๋ยวจะได้ไปครับ
อืม
ไปเร็วๆพูดดีๆ
เดี๋ยวครูบีจะได้ไปบ้างไปลดน้ำหนักหน่อยอ้วนเกิน
ไปเร็ว เร็วไปปั่นไหนครับที่ไหนที่สวนอะไรครับบอกคุณครูบี
ส่งลุงนุช
สวนรถไฟ
โอ้ไกลมาก <chuckles>
โอ้
สวนรถไฟครับวันนี้น้องสปูนจะไปปั่นอะไรนะครับ
ว้าว
จากอะไรนะ
ไปส่งลุงนุช
สวนรถไฟปั่นจักรยานแล้วมีเสียงอะไรนะที่น้องอยาก
จริงจริง
อ๋อปั่นจักรยาน
จริงจริงจะ
จริงๆอ๋อ
อ๋อมี
ได้ยิน
อ๋อมีกิ้งกิ้งนกจะได้ยินครับที่สวนรถไฟครับ
โอเคครับอย่าลืมสวมหน้ากากไปด้วยนะ
หมดเลยครับ ขอบคุณ
เก่งมาก
ขอบคุณ
ครับคุณครู
คร
ก่อนั
บ
ยกมือสวยๆ
ยกมือสวยๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับเก่งมากค่ะต่อไป พี่พีทกับน้องภูค่ะคนละประโยคนะเดี๋ยวครูของพี่พีทเดี๋ยวครูบีไปแจ้งครูอ้อนะคะ ค่ะ
ให้พี่ไปไหน
พี่พีไปกับพ่อค่ะ
นั่งรถไปไหน
พี่ขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่อค่ะ
ไปกับพ่อขี่รถมอเตอร์ไซค์
ไปไหนบอกคุณครูด้วย
ค่ะ
ไปไหน
ขี่กลับไหนกับ
ไม่เชื่อว่าไหมกลับบ้านไหนค่ะ
ขี่กลับบ้านใหม่ค่ะ
แล้วไง
จะไปไหนอีก
เห็นรถเยอะแยะเลย
จบไหมคะถ้าจบแล้ว
ไปเลยเยอะเลยค่ะ
พูดไม่ได้
อะไรนะคะครูบี
อะไรนะลูก
เยอะเลยค่ะ
พูด พูดชัดๆลูก
พูดชัด
เห็นรถเยอะแยะเลยค่ะ
เห็นรถ เห็นรถเยอะแยะเลยค่ะ โอเคค่ะ พี่พีทจบแล้ว ถ้าจบแล้วขอบคุณค่ะ ต่อไปน้องภู
ๆ
ครู
ค่ะ
โอ้
เราจะทำเดินบุก
รถอะไรรถอะไรรถแดง
รถอะไรเนี่ย
ขี่รถกระบะนะบุกทุกที่เลยครับบุกไปเที่ยวทะเลครับแล้วบุกนั่งรถไฟไปครับ
เออ
อ๋อ
ไปเที่ยวทะเล
รถไฟฉึกฉักใช่ไหม
บอกใช่
ใช่ครับ
ว้าว ไปที่ไหนเนี่ย ทะเลที่ไหนลูก
เอาต่อไปไหน
ที่ไหนหัวหิน
ไปหัวหินน้ำครับ
อ๋อ หัวหิน นั่งรถไฟฉึกฉักไป
พูดดังๆพูดดัง
โอเค
หัวหินน้ำครับ
ครับ โอ้โฮ คงจะสวยน่าดูนะ สถานีรถไฟหัวหินเนาะ โอ้ มีครูบีเห็นหลายคนไปถ่ายรูปตรงนั้นนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้ว จบแล้วใช่ไหม อ๋อ ครับ ขอบคุณครับ เก่งมาก ใบพลูมาแล้วครูขอถามใบพลูนะ
ขอบคุณค่ะคุณ
จ้ะ ใบพลูค่ะ
สวัสดี
อ่า บอก
ใบพลูเคยอะไรบ้างเกี่ยวกับรถลูก เปิดไมค์อีกรอบหนึ่งค่ะ
นั่งรถอะไรคะบอกครูดิ
นั่งรถ มอเตอร์ไซค์ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ไปกับใครบอกคุณครูสิ
ไปกับแม่คุณค่ะ
ค่ะไปกับ
เขาเรียกคุณยายว่าแม่คุณ
อ๋อแม่คุณโอเค
ไปต่อคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
แม่คุณเหรอคะ
แม่คุณ
แล้วรถอะไรอีกลูก ไป
รถยนต์ค่ะ
มองครูสิคะ
รถยนต์ไป
รถยนต์
ค่ะ
ไปกับใครคะ
ไปกับพ่อกอล์ฟค่ะ
ไปกับพ่อก๊อฟค่ะ
อ๋อ มีรถอะไรอีกไหมคะที่ใบพลูเคยนั่ง อ่า
ไม่มีแล้ว ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณยังไง
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากค่ะ ต่อไปธันวาครับ
ปิดไมค์
เร็วนั่งตัวตรงเอาพูดครับ
อ่าครับ
อา
น้องทันไปไหนมาครับนั่งรถใครคุย
คุยกับครูสิ
ทันเคยนั่งหรือเคย
คุย
รถแม่ค่ะ
เคยอะไรก็ได้ลูก
คุยกับคุย
ฟังครูก่อน
ทันจะเคยดู
เพื่ออบคุณค่ะ
หรือเคยเห็นเคย
ฟัง
น้อง
นั่งก็ได้
คุณครู
ฟังคุณครูครับ
นะ เล่าเลยครับ
เล่าเลยลูก
เอาเล่าไปไหน
มีกวายค่ะ
เล่าไปไหนนั่งรถไปไหน
ไม่ใช่นั่งรถคุณแม่ไปไหนเล่า
นั่งรถไปเที่ยวอัมพวาค่ะ
อืม
อื
นั่งรถคุณแม่ไปเที่ยวอัมพวา
ม
ทำดีๆ
แล้วไป
เคยนั่งรถ
ทำดีแ
เจออะไร
คุณแม่ไปเที่ยว
ล้วไง
เราไปเจอ
อัมพวา
แล้วหนูไปเจออะไรบ้าง
อะไร
ไปเจอควายไปเจอหิ่งห้อย
เจอควายควายชื่ออะไรครับ
ไปเจอควาย
พูดดังๆพูดดี
อาชีพ
ควายตัวนั้นชื่ออะไรครับ
วายชื่อโกโฟโล
ควายชื่อเขา
ไม่ใช่ Buffalo
ชื่อว่าไงน้องอะไร
น้องจะปี
น้องดังๆยายครูไม่ได้ยิน
น้องจะปี
น้องกะทิ
อ๋อ น้องกะทิ
นะคะแล้วเจอตัวอะไรอีกแมลงอะไรนะ
ไม่หิวห้อย
อ๋อมีมันเป็นยังไงมันเป็น
มันเป็นยังไง มันเป็นยัง
มันเป็นยังไง
ยังไงมันเป็นยังไง
มันมีไฟไว้ไว้
บอกไฟแวบ
มีไฟแวบๆอย่าทำจมูกไม่เอา
มีไฟแวบๆ โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเร็ว
ขอบคุณครับยกมือ
อ๋อ
โอเค
เก่งมาก นอกจากได้เรื่องรถแล้วนะคะ เรายังได้เรื่องแมลง เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะเนี่ย
เก่งสุดยอด เล่าให้ยายฟังก็เล่าให้
เยี่ยม
อืม
ครูฟังเก่งใช้ได้ใช้ได้
เยี่ยม
ได้ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปน้องปรุงครับ
ตอบครู สวัสดีครับก่อนปรุงครับหรือสวัสดีครับ
ปรุงเคยเห็น เคยนั่ง หรือเคย
ปรุงเคยนั่งรถอะไรบ้างครับ
เจอที่ไหนลูก
นะ นะดีๆปรุงเล่าให้ครูฟังด้วยอ่ะ
เคยไหมเคยไหม?
เคยนั่งรถอะไรบ้างเคยนั่งรถพอเราไปตลาดไปกับใคร ไปตลาดกับใครครับ
โอเค ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวอัดเป็นวิดีโอส่งมาให้ครูอีกทีนะ
ค่ะ
ค่ะ ช่วง วันนี้เกินเวลาเด็ก ๆ มาเยอะ เด็กอาจจะเหนื่อยนะคะ ต่อไปโกโก้ครับ โกโก้อยู่ไหมลูก
ค่ะ
โกโก้เคยเห็น เคยนั่ง
ไม่เลยค่ะ
นั่งรถไฟครับ
รถไฟแบบไหนครับ
รถไฟแบบ
รถไฟฉึกฉัก หรือว่ารถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าครับ
ไฟ
รถไฟฟ้า เคยนั่งรถไฟฟ้า มันเป็นยังไง อธิบายเล่ามา
ที่โกโก้นั่งเรียกรถไฟฉึกฉักลูก
อ๋อ รถไฟฉึกฉัก รถไฟธรรมดา รถไฟ นั่งรถไฟฉึกฉัก
ทำไม
เป็นยังไงบ้างคะ?
โก้นั่งไปไหนครับ
หนูนั่งไป
การอะไร
กาญจนบุรี
โอ้โฮ นั่งไปกาญจนบุรี แล้วเป็นยังไงบ้างเล่าให้เพื่อนฟังเร็ว
ไปกับใครครับ
สนุกมาก
สนุกมาก
ครับมีแอร์ไหม
ไม่มี
ไม่
<chuckles> ไม่มีแอร์ แล้วมันเป็นยังไง ขี้ฝุ่นเยอะไหม?
เยอะไหมครับ
ไม่เยอะครับ
อ๋อ เหรอ <chuckles> ครูบีเคยไปฝุ่นเต็มเลยนะ
เขานั่งแค่สองสถานีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเค
เผอิญไปบ้านญาติแล้วข้างหลังบ้านญาติเป็นสถานีรถไฟ
ก็เลยไปลองนั่งใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้ว โอเค ไม่มีแอร์ แล้วเป็น สนุกมากไม่มีแอร์ แล้วมีอะไรอีกไหมครับ?
บนรถมีไหมมีคนอยู่
มีคนเยอะมาก
มีคนเยอะมาก จบยัง?
เรียบร้อยแล้วจบยังคะจบ
จบแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค เก่งมากเลย หลายคนเคยนั่งรถไฟ หลายคนเคยเห็นรถดับเพลิง เคยนั่งรถคุณพ่อคุณแม่นะคะ ยอดเยี่ยมมาก มีหลากหลายรถเลย มีหลากหลายรูปแบบ บางคนอยู่ที่ต่างจังหวัดก็จะเป็นรถอีกแบบหนึ่งเนาะ เป็นรถไถ เป็นรถขนรถซาเล้ง รถขนข้าว รถขนอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ตามแล้วแต่บริบทของสถานที่เนาะ น้องเบ้นอยู่ไหมคะ น้องเบ้นอยู่ไหม ไม่อยู่นะ ไม่อยู่ เด็กสำหรับเด็กๆคนไหนที่ไม่ได้เข้าเรียนในวันนี้นะคะ ไม่ได้เล่าประสบการณ์ให้ครูฟัง เดี๋ยวคุณครูจะทำเป็น Google Form ให้เด็กๆเล่านะคะ ผ่านตัวหนังสือส่งมาให้ครูใน Google Form นะคะ รบกวนคุณพ่อคุณแม่พิมพ์ให้เหมือนเดิมนะ เอาเป็นเรื่องที่เด็กๆเขามีประสบการณ์ตรงนะคะ ไม่ต้องคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องไกด์เนาะ ไม่ต้องไกด์ถามเขาแล้วก็ให้เขาตอบแบบเหมือนที่คุณครูทำเลยนะคะ รวมทั้งข้อมูลเรื่องรถที่เด็กๆรู้จัก แล้วก็คำถามด้วย เดี๋ยวครูจะทำเป็น Google Form ให้ ในเสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวส่งไปให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับเด็กๆที่ตอบครูแล้วไม่ต้องตอบซ้ำนะคะ ไม่ต้องตอบซ้ำเนาะ แต่คนไหนยังไม่ได้ตอบ ไม่ได้เข้าเรียนวันนี้ก็ตอบใน Google Form แทนนะคะ วันนี้เด็กๆเก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองชมเชย แล้วเลยเวลาเด็กๆมาเยอะมาก ขอบคุณนะคะ ที่อยู่กับคุณครู สัปดาห์หน้าเราเรียนรู้เรื่องวันปีใหม่ เดี๋ยวเด็กๆจะต้องซื้อสายรุ้งและอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน อุปกรณ์ตกแต่งบ้านมาตกแต่งจัดให้สวยงาม เดี๋ยวครูบีครูปอนก็จะจัดที่โรงเรียนให้สวยงามเหมือนกัน มีต้นคริสต์มาส มีสายรุ้ง มีคำว่า Happy New Year แล้วก็มีอุปกรณ์ของขวัญต่างๆ เด็กๆรู้ไหมครูบีกับครูปอนนะ เตรียมของขวัญมาเซอร์ไพรส์เด็กๆด้วยแหละ สำหรับเด็กดีเท่านั้นนะ เด็กที่ตั้งใจครูบีมีของขวัญ ครูบีครูปอนมีของขวัญให้ เป็นกระเป๋าน่ารักมากๆเลย ครูบีเชื่อว่าเด็กๆต้องอยากได้ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเรียนรู้เรื่องหน่วยปีใหม่กันนะคะ อย่าลืมตกแต่งนะ อุปกรณ์ตกแต่งด้วยนะ มีหมวก ใครจะมีหมวกมาก็ได้ ใส่หมวกมาเรียนกันในสัปดาห์หน้านะคะ เอาล่ะ มีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมคะครูปอนคะ
ไม่มีแล้วค่ะครูบ
ไม่มีแล้วนะ
ี
โอเค เรากลับมาเจอกันในสัปดาห์หน้าวันจันทร์นะคะ วันนี้หมดเวลา บายบายนะเธอ
อยากเธอบายบายในเธอบายบายในเธอ
คิดถึงเธอจังเลย โลกนี้ พบกันด้วยรอยยิ้มพบ
บายในเธอ
กันวันหน้า
ยิ้มเลยยิ้มแบบ
ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ อ้าว
ยิ้ม
กันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ
บาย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 
เด็กๆค่ะ
สวั บายบาย
สวัสดีสวยสวัสดีหล่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี บายบายเพื่อนทุกคนบายบาย
ก้มหัวด้วยครูบอกสวัสดี
บาย